สวัสดีครับทุกคนวันนี้หมอบอลเองนะครับผมวันนี้หมอบอลจะมีเรื่องสวยๆงามๆมาเม้าท์มอยนะครับผมใครๆก็อยากที่จะมีปากแบบอมชมพูชมพูกันนะครับหรือที่เรียกกันติดปากว่า pink laser กันนั่นเองใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยเลเซอร์ปากมันจะเจ็บไหมเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับมันไม่เจ็บเลยเพราะก่อนทำเราทายาชาแบบจัดเต็มแถมที่นี่หมอเป็นคนทำเลเซอร์เองไม่เหมือนบางที่นะครับใช้ใครก็ไม่รู้ทำเรื่องปรับพลังงานเลเซอร์นะครับผมรับประกันเลยว่าเราปรับแบบเป๊ะปังปลอดภัยแน่นอนครับแล้วที่ถามกันมาเยอะมากว่าทำกี่ครั้งถึงจะเห็นผลแล้วมันจะชมพูถาวรเลยเปล่าฟังทางนี้ส่วนใหญ่เนี่ยแค่ครั้งแรกก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้ปากเราสวยใสอมชมพูแบบตะโกนหมอแนะนำให้จัดไป สามถึงห้า ครั้งรับรองปังส่วนเรื่องความถาวรนะครับบอกเลยอยู่ได้ยาวๆแต่เราต้องดูแลน้องปากของเรานิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังต่อกันนะครับมาดูหลักการการทำงานสุดล้ำของ Pink Laser กันหน่อยเขามีอนุภาคจิ๋วระดับนาโนเล็กแบบมองด้วยตาเปล่ายังไงก็ไม่เห็น เจ้านี่แหละจะตรงดิ่งเข้าไปจัดการกับเม็ดสีเมลานินที่ทำให้ปากเราคล้ำถึงชั้นหนังแท้แล้วก็ยิงเปรี้ยงให้เม็ดสีแตกกระจายหายไปแบบไม่ทำลายเซลล์ดีๆของเราเลยนะ ลำแสงเขาก็พิเศษสุดๆเข้มข้นปรี๊ดแต่มาแป๊บเดียวในระดับ nanosecond ทำให้ปากเราขาวใสอมชมพูแถมยังเนียนนุ่มหน้าจุ๊บขึ้นเป็นกองแต่แต่แต่ทำเลเซอร์แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะยูเช่นงดสูบบุหรี่ตัวร้ายและเลิกนิสัยเลียปากอันนี้สำคัญมากแล้วก็มาทำเลเซอร์ Pink Laser เรื่อยๆรับรองปากอมชมพูอยู่กับเราไปนานๆแล้วใครบ้างที่ Pink Laser เขา love love มาดูกันเลยใครที่ปากคล้ำมาตั้งแต่เกิดแบบว่าหนูเกิดมาปากก็สีนี้เลยค่ะหมอมาเลย Pink Laser ช่วยได้สาย smoker ตัวยงหรือใครที่ชอบเลียปากจนปากสีไม่สดใสมาจัด Pink Laser ด่วนๆใครที่แพ้ลิปสติกจนปากดำคล้ำเสียความมั่นใจ Pink Laser นี่แหละทางออกใครที่แย่หน่อยแพ้ยาบางชนิดแล้วปากเปลี่ยนสี Pink Laser ก็ช่วยกู้ชีพน้องปากได้นะและที่สำคัญที่สุดใครก็ตามที่อยากมีปากอมชมพูสวยใสน่ามองมาเลยครับหมอจัดให้ที่สำคัญคือหมอจะปรับพลังงานให้เป๊ะปังเหมาะกับสีปากของแต่ละคนไปเลยใครปากคล้ำน้อยอาจจะไม่มีสะเก็ดไม่มีลอกให้กังวลเลยนะครับ แต่ถ้าใครปากคล้ำหนักหน่อยอาจจะมีคราบดำๆนิดหน่อยประมาณหกวันแล้วก็จะหลุดออกไปเผยผิวปากชมพูสดใสที่นี่เราเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนแบบสุดๆเพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อให้เหลือน้อยที่สุดแถมเรายังตามผลการรักษาทุกเคสเพื่อให้การรักษาครั้งต่อไปปังกว่าเดิมเป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องเลเซอร์ปากชมพูที่หมอเอามาเล่าให้ฟังวันนี้สนุกใช่ไหมล่ะครับใครอยากมีปากอมชมพูแบบสวยๆไม่ต้องง้อฟิลเตอร์มาปรึกษาคุณหมอได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย